โอ้ ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด
งานกฐินวัดสระหลวง โรงทานวัดสระหลวงครับผม
ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดี หลบลี้หนีเทวดาแล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึงพายุให้ชายไม้ชม บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลมยามไหวสะเทือนสะท้านถึงกายใจหายทุกราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม
ไม่ ถ่ายวิดีโอ โรงทานวัดสระหลวง
เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ
โรงทานวัดสระหลวงปี63ครับ โรงทานวัดสระหลวงปี63กฐิน สวัสดีครับลุงปี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันเนียง
สวัสดี มาอุดหนุนไอศกรีมหน่อย
โรงทานครับผม
น้ำหวาน
ไอศครีมเสียรุ่งครับ พี่ลุงสวัสดีครับ
บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลม ยามไหวสะเทือนสะท้านถึงกายใจหายทุกราทำไมถึงงามนักหนา
โรงทานวัดสระหลวงปี 63ครับผม
นางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม
ครับถ่ายรูปหนะครับ
เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชม
โอเคครับ ถ่ายรูปนะครับ ฮะ
เอ้ยเอาตัวรอดเลยเนาะ ตักไปให้เพื่อนเลยเนาะ
ถ่ายรูปหน่อยครับ ครับ
โอ้ยอดกัลยา
อันนี้อะไรเนี่ย ชาเย็นนะครับ
เจ้าเกิดมาจากไหน
กาแฟ
จึงผุดผาด บาดใจงามกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา
สวัสดีครับ
หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดี หลบลี้หนีเทวดา แล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนผวานึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม
ถ่ายรูปนะครับ
งามล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม
มากับอะไรครับขนมจีน จองสวัสดีครับ
อกตึงพึ่งพายุให้ชายไม้ชม
สวัสดีครับ
บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ
ถ่ายรูปครับผมเอาเจียวสวัสดีครับ ยิ้มนะครับ นี่ไงครับผม มึงนะ หล่อเฮียอะไรก็มึงไม่หันมา
งา
เอาเชษ
มล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอผิวคางตาหูและดูเหมาะสม
ทำอะไรนะ
อกตึงพึ่งพายุให้ชายไม้ชม บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกรา
สวัสดีครับ โทงถ่ายรูปหน่อย
ทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ